ไม่อยู่ ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจะมาเลยนะ เตรียมเซอร์ไพรส์นะคะ วันเกิดนะคะ เดี๋ยวเป็นวันเกิดใครรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเตรียมเค้กเค้กกันก่อนนะไอ้ลูกปลานะ มามาดูเค้กสิคะ ไม่รู้ว่าวันเกิดใครนะคะ แต่ดูตัวเลขนี่ สี่ขวบใช่ไหม
อยู่ก่อนว่า
สี่ขวบแล้ว เอ๊ะเหมือนตอนแรกมันตั้งหรือเปล่า ช็อกโกแลตข้างบนอะ
เอียงอยู่นี่
อืม
ว้าว
ได้แล้ว มันก็มีไม่ขึ้นหรือเปล่าแต่มันแข็งไปแล้ว โอเคมาดูด้านข้างนะคะ Happy Birthday อืม น้ำ
อ้าว
วันเกิดผู้ใดวะหมาที่ได้กินบ่วะ
เฮ้ยเซเว่นเซเว่น
หมาที่ได้กินบ่วะฮะ หมาที่ได้กินบ่วะ
เอาละ
เอ๊ะ
หืม
เอาต้นข้าวไปมา ไปเบิ่งหมูดูเร็ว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหมูสิตกคลองแล้วนะ มึงเตี้ยนั่นน่ะ อย่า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 ไปเอิ้นเขา <laughs> ไอ้ไปจุดเทียนก่อนนะไปไปปักเทียนก่อนไป มานั่นเขาดีแล้วเห็นบ่
ไหนยัง
อ่า
พี่ออยเดินไหนยัง
ยังเลย ขนาดเขาดึง ไอ้นี่อยู่แกยังไม่ทันได้ออกมาเข้าไปแล้ว ใบไม้ติดปูหรือขี้ติดปู
ใบไม้
อยู่บนบกจะวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ต้องฝึกเดินเลย
เขาหมูมาอีกแล้วเขาเฮ้ยศัตรูบุก ตะเข้า
กินน้ำอยู่ กินแล้วแบบ
โอ้ย เอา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 โอ้ยเอาเอาเอาตกน้ำ เดี๋ยวตก
อยู่กับใคร
อยู่
มีคนอยู่ด้วย
เฮ้ยมาแต่ไสนั่นนะ อยู่ตัวเดียวเลย เห็นไหมครับเป็นสะพานไม้ครับข้างๆเป็นคลองน้ำ ไปละไปละไปละ
ตอนแรกมันตั้ง
อ่า
มาแล้ว ลองลองลอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
พรก่อน ขอให้สุขภาพดี มีตังค์มากๆลูกชายรักลูกชายหลง อ่าเจ้าที่สิ่งใดสมหวังทุกประการนะเจ้า
ก็ ก็ขอให้พรดีๆกลับคืนไปสู่ทุกคนเหมือนกันแล้วขอให้ทุกคนร่ำรวยเหมือนกันนะคะขอบคุณมากสำหรับเค้กวันเกิดวันนี้ค่ะ
โอ้
สี่สิบแล้วเหรอ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ
เปล่า นี่ได้ท้องแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลย ตาตาตา เปิดม่านเปิดม่าน หมากินได้บ่ครับ หมากินได้บ่ครับ
ตัดยังไงเนี่ย เลยเนี่ย ใครอยากกินอะไร
จานเราไม่มีแหละ
เออ ไม่มีจานเลยเนี่ย
จานเดียว
มัน ไม่มีตังค์ยัดข้างในเหรออุ้ย
เฮ้ยมีดตัดขาดหมดแล้ว
เออ อ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่กินไหมเร็ว
อ่ะเดี๋ยวแบ่งเอา กินอันไหน อ่ะเลยสิ หมดไหมอ่ะ
ระวังล้อเสื้อไผ่วันเกิดครับ เล่นก่อนละครับที่นี่ เออละกองครับครับเออ เนี่ย เออแงบแงมแงม เนี่ย เสียบดีวะ เสียบแถววะ กองพลาสติกเสียบแถววะ อืม เอาเห็นมันขาดครับอืมงับ อืมงับขาตัวเก่าสะบอ อืม ขาใหญ่แถววะ ต้องจริงจังครับอืมเงียนเงียนเงียน เงียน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  อืม
ทำเสิร์ชคลิปแบบ
เราไม่ได้ทำคลิป ไม่ต้องเอาออกไปด้วยเหรอ
หันหน้าหนีกล้องด้วย แหม แหมไปกันเลยนะ กลับบ้านกันเลยนะ